สวัสดีครับ เราก็มาถึงหัวข้อสำคัญของ Abstract Algebra แล้วนะครับ ในหัวข้อที่เรียกว่า Group นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยภาษาไทยก็คือกอไก่รอเรือสระอุปอปานะครับ ก็เรียกว่า Group ปกติเลยนะครับ พยางค์เดียวเลยนะครับ กรุ๊ปในวิชา Abstract Algebra เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็น main หลักเลยนะครับ ที่เราจะใช้ในการศึกษานะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงคำว่ากรุ๊ปเนี่ยอาจารย์ก็จะเล่าบริบทต่างๆให้ฟังก่อนนะครับ ก็เริ่มจากสิ่งที่เราควรจะรู้อันแรกก็คือ binary operation นะครับคำว่า binary operation เนี่ยก็คือนะครับbinary operation เนี่ยก็คือฟังก์ชันจาก s cross s วิ่งไปหา s ในที่นี้อาจารย์จะ fix set s ที่ไม่เท่ากับเซตว่างขึ้นมาสักเซตหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรามี binary operation แปลว่าเรามีฟังก์ชันจาก s cross s วิ่งไปหา s แปลว่าอะไรวะอาจารย์ ก็แปลว่าอาจารย์มีตัว binary operation ชื่อ star ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะส่งคู่อันดับ AB ที่อยู่ใน S cross S ออกมาเป็น element ตัวใหม่ที่อยู่ใน S นะครับ ก็โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะเขียนแทน element ตัวนั้นว่า A star B แบบให้มันเป็น star อยู่ตรงกลางแบบนี้เขาเรียกว่า binary operation นะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยถ้าเกิดเองเทียบกับเรื่องฟังก์ชัน น้องคนนี้เนี่ยมันอาจจะเขียนได้เป็น star แล้วก็ ab แบบนี้ ไอตัวนี้เนี่ยมันคือชื่อฟังก์ชันใช่ไหมมันชื่อฟังก์ชัน star แล้วก็ evaluate ค่าที่น้อง ab แต่เขาไม่นิยมเขียนแบบสีเขียว เขานิยมเขียนแบบสีชมพูมากกว่านะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ก็จะเป็น element ใน S นะครับ โอเคนะครับ ไอตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เรารู้กันนะครับโอเคนะ คราวนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงคุณพี่ A star B กันอีกนิดนึงนะครับ A star B ตัวนี้เนี่ยมันก็คือค่าที่ AB ถูกปะครับ ไอตัวนี้มันจะอ่านออกเสียงว่า product ก็ได้ มันจะอ่านออกเสียงว่า composition ก็ได้ นะครับ มันจะอ่านออกเสียงว่า product ก็ได้ มันจะอ่านออกเสียงว่า composition ระหว่างน้อง A กับน้อง B ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะ ได้ว่ามันก็คือของที่อยู่ใน S เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอ star เป็น binary operation เราจะได้ สมบัติเล็กๆด้วยว่า เดี๋ยวครูใช้เป็นสีน้ำเงินนะ ครูอยากให้มันเห็นชัดๆ ก็คือทุก AB ที่อยู่ใน S เนี่ย เราได้ว่า A star B ก็วิ่งไปอยู่ใน S คือในกรณีที่มันเป็น binary operation ไอ้แบบนี้เนี่ยภาษาไทยบางครั้งเขาจะเรียกมันว่าสมบัติปิดนะครับ หรือ closure นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยแบบเนี้ยเรียกว่าสมบัติปิดนะครับ ก็ภาษาไทยไปด้วยก็ได้นะ มันจะได้ยินอาจารย์พูดบ่อยๆ เพราะฉะนั้น คำว่าสมบัติปิด จะมีความหมายเดียวกับการเป็น binary operation เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยนะ ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ มันเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้ว่า S เป็น non-empty set แล้วก็คุณพี่ star เป็น binary operation บน set S เราก็จะได้เลยว่ามันมีสมบัติปิดนะครับ มันมีสมบัติปิดก็คือคุณพี่อะไรนะ A star B อยู่ใน S for all AB ที่อยู่ในน้อง S นะครับ แล้วเวลาเรามี S แล้วเราก็มี binary operation เขาจะนิยมเขียนเป็น pair แบบนี้ก็คือมี S คู่กันกับ binary operation นะครับ เขาจะเรียกสีเหลืองตัวนี้ว่า groupoid นะครับ ชื่อเรียกมาเลยนะ มันจะเรียกว่า groupoid หรือ magma นะครับ หรือ magma เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดถามว่า groupoid คืออะไร groupoid ก็คือ non-empty set together with คุณพี่ binary operation สักอันหนึ่งนะครับ โอเคนะ ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะเรียกว่า groupoid เงยหน้าลงไปดูข้างล่าง เราได้ว่า n ภายใต้การลบไม่เป็น groupoid นะครับไอตัวนี้ไม่เป็น groupoid ก็คือคุณพี่ลบเนี่ยไม่เป็น binary operation บนเซต จำนวนนับนะครับ ก็เองก็เอาง่ายๆ อย่างเช่น2ลบ4ได้ลบ2ไม่อยู่ในจำนวนนับแบบนี้นะครับ เราจะได้ว่าคุณพี่ลบเนี่ยจะไม่เป็น binary operation บนจำนวนนับ อันนี้ไม่เป็น groupoid นะครับ แต่ถ้าเกิด z ภายใต้เครื่องหมายลบเนี่ย มันก็จะเป็น groupoid เพราะว่าถ้าเกิดเองเอาจำนวนเต็ม 2 ตัวมาลบกันเนี่ย มันก็จะได้ว่ามันอยู่ใน z ใช่ไหมครับ ถัดมานะครับ เราก็จะพูดถึงสมบัติที่สำคัญของ binary operation ที่ binary operation เนี่ยควรจะมีก็คือสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มหรือสมบัติการจัดหมู่ ซึ่งภาษาฝรั่งเนี่ยเรียกว่า associative นะครับไอตัวนี้สำคัญนะครับไอ associative เนี่ยก็คือ A star B ก่อน แล้วค่อยไป star C จะเท่ากับเอา B star C ก่อน แล้วก็มา star กับ A ข้างหน้า อันดับสำคัญนะครับ อันดับตรงนี้เนี่ยก็คือ A B C ต้องเรียงกันอย่างนี้ สิ่งที่แตกต่างกันใน expression ตรงนี้เนี่ยก็คือการใส่วงเล็บ เวลาเราทำ binary operation เนี่ยชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ามันจะกระทำกันทีละคู่หรือทีละ 2 ตัว เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเขียน A star B star C แบบนี้ได้ แบบนี้เนี่ยเราจะไม่เรียกว่า binary operation binary operation เนี่ยก็คือจะต้องกระทำกันทีละ 1 คู่นะครับ ก็คือทีละ 1 คู่อันดับ เราก็ได้ A star B อย่างนี้ออกมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้ element ใหม่ใน set S นะครับ แล้วเราก็มา star กับ C ก็จะได้ element อีกตัวหนึ่งใน set S นะครับ เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย star กันไปเรื่อยๆ เองจะ star กันกี่ตัวก็ได้ เพียงแต่ว่านะครับ เพียงแต่ว่าเราจะพิจารณามันทีละคู่นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเกิดเองเขียนอย่างที่ฮิตฮิตกัน ก็อย่างเช่น2ลบ5ลบ3แบบนี้ถามเองว่าได้เท่าไหร่คำตอบจะยังตอบไม่ได้ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเองจะใส่วงเล็บตรงไหนนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ย2ลบ5ลบ3เนี่ยถ้าเกิดเองเอาเขียนเป็น2ลบ5แล้วก็ลบ3คือเองเอา2ลบ5ก่อน แล้วก็ไปลบ3แบบนี้เองจะคิดได้ เพราะว่ามันเป็นการแบ่งคู่ให้เองแล้วนะครับ2ลบ5มันก็ได้ลบ3แล้วก็ลบ3ลบ3ก็จะได้ลบ6เพราะฉะนั้น2ลบ5ลบ3แบบนี้ได้ลบ6แต่ถ้าเกิดเป็น2ลบกับ5ลบ3คือเป็น binary operation แบบนี้ เด็กๆก็จะพบว่ามันคือ2แล้วก็ลบ2ก็ได้0เพราะฉะนั้นวงเล็บมีความสำคัญในการคำนวณค่า binary operation นะครับ เพราะฉะนั้นสมบัติที่สำคัญที่เราจะบอกว่าใส่วงเล็บตรงไหนก็ได้ แล้วค่าที่ได้จะมีค่าเท่ากัน เราจะเรียกนั้นสมบัติว่าสมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม หรือสมบัติการจัดหมู่ก็คือ associative law เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีสมบัตินี้ปุ๊บ สมบัตินี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถละวงเล็บได้นะครับ จะสามารถละวงเล็บได้ แล้วก็จะมีชื่อพิเศษให้ binary operation ที่มีสมบัติ Associative ว่า semigroup นะครับ เพราะฉะนั้น associative เนี่ยมันจะมีสมบัติคู่กับ semigroup โดยปกติถ้าเกิดมันไม่เป็น binary operation จะเลิกศึกษา นะครับ คือถ้ามันไม่เป็น binary operation จะมีอะไรให้ทำ มันไม่ปิดใน universe ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ทำ ถัดมาก็คือถ้าเกิดพอมันเป็น binary operation แล้วสิ่งที่นักคณิตศาสตร์จะค้นหาต่อก็คือมัน associative ไหม เพราะว่าเราต้องการละวงเล็บ ถูกปะก็คือเอาคู่ไหนมาทำต่อ เอามาทำก่อนก็ได้ อย่างเงี้ยชีวิตจะมีความสุข เพราะฉะนั้น เราก็เลยจะต้องตรวจสอบสมบัติ associative ซึ่งโดยปกติเองจะเข้าใจว่าสมบัติที่น่าตรวจสอบคือสมบัติ commutative สมบัติ commutative ก็คือ a star b เท่ากับ b star a ไอสมบัติที่อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้ ซึ่งสมบัตินี้เป็นสมบัติปัญญาอ่อน จริงๆแล้วอาจารย์บอกเลยว่ามันไม่ใช่สมบัติที่สำคัญนะ คือเองจะเอาอันไหนขึ้นก่อนก็คิดเลขเหมือนกันอยู่ดี คือปกติแล้วสัญชาตญาณของเราเนี่ย โดยปกติเราจะสนใจสมบัติ commutative เพราะว่าชีวิตเราชอบเอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้ แต่การคำนวณ binary operation เนี่ย อันดับมันสำคัญนะครับ อันดับมันสำคัญเพราะว่า ฟังก์ชันของเรามันโดเมนเป็นคู่อันดับ คือคู่อันดับ อันดับมันก็สำคัญอยู่แล้ว ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ commutative เนี่ยมันทำให้ชีวิตในการคำนวณง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นชีวิตมนุษย์บางทีมันจะอยากได้ก่อน แต่จริงๆแล้ว ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้สมบัติ commutative เนี่ยก็เป็นสมบัติที่โดยปกติก็จะเป็นสมบัติง่ายๆ แล้วก็เช็คได้ไม่ยากนะครับ ก็ดูความสมมาตรของการนิยามมันก็ได้อยู่แล้วนะครับ สมบัติที่จะเช็คยากก็คือสมบัติ associative ครูมาสรุปตัวอย่างเลยนะครับ ตัวอย่างตรงนี้เนี่ยอาจารย์รู้ว่าคุณพี่ Z ภายใต้การลบเนี่ยเป็น groupoid แต่มันจะไม่เป็น semigroup เพราะว่าเราได้ว่าไอ้2ตัวนี้ก็คือเราใส่วงเล็บที่ไหน เราจะได้ว่าค่ามันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ อาจารย์ก็ยกตัวอย่างค้านในตัวนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้จะไม่เป็น semigroup นะครับ จะไม่เป็น semigroup ถัดมานะครับ เรามี n ภายใต้การคูณเป็น semigroup นะครับ n ภายใต้การคูณเป็น semigroup เพราะว่าถ้าเกิดเองมีจำนวนนับ 3 ตัวใช่ไหมเองเอามาคูณกัน เองจะใส่วงเล็บตรงไหนก็ได้ ก็คือ a คูณ b คูณ c จะเท่ากับ a คูณ b แล้วก็คูณ c แบบนี้ อันนี้แง่ๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย n ภายใต้การคูณจะเป็น semigroup นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย ก็จะเข้าสู่หน้าถัดไป หน้าถัดไปเขาจะบอกว่ามันเช็ค associative ยาก คือวิธีในการเช็ค associative เนี่ย คุณจะพบว่าเราต้องคำนวณ ค่อนข้างเยอะ คือถ้าเกิดเรามีตารางแบบนี้คำถามคือ commutative ไหมสมมติคำถามคือ commutative ไหม เองก็จะบอกอาจารย์ว่าดูจากตารางนะ ก็คือ A star A ได้ A นะครับ เองดูจากตารางเนี่ย เองจะได้ A star A ได้ A A star B ได้ B A star C ได้ C ถูกไหม แล้วก็ตัวนี้เองจะได้ว่า C star B นะครับ ได้ C นะครับ ตรงนี้อาจารย์เขียนเล่นๆก่อนนะ ก็คือตรงนี้อาจารย์รู้ว่า C star B ได้ C นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ B star C นะครับ B star C ตัวนี้มันได้ A เพราะฉะนั้น 2 คู่นี้ไม่เข้ากันใช่ไหมครับ 2 ตัวนี้ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า binary operation star ตัวนี้จะไม่ commutative หรือจริงๆเองก็บอกว่าเฮ้ยอาจารย์ดูเส้นทแยงมุมนะเนี่ยอาจารย์เห็นโต้งๆอยู่แล้วว่า 2 ตัวนี้มันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเห็นป่ะคือ commutative เนี่ยมันเห็นง่ายจากตาราง แต่ถ้าเกิดเองต้องการเช็ค associative เองต้องทำทุกรูปแบบ ก็ต้องเช็ค x star y star z อันนี้ก็ได้ 3 กำลัง 3 แบบทันป่ะอันนี้ได้ 3 กำลัง 3 แบบ แล้วก็ไปเช็ค x star y star z ไอตัวนี้ก็ทำอีก 3 กำลัง 3 แบบ แล้วดูว่ามันเท่ากันทุกๆ x y z ไหม เห็นปะก็ต้องทำ 54 computation ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ ก็ทำ 54 computation เลย ก็ต้องเช็คอย่างนั้น ต้อง list ออกมาจริงๆเหรอครับอาจารย์ ก็ถ้าไม่ใช้ property ก็ต้อง list ออกมา เอาแล้วถ้าเกิดมันเป็นกรณี infinite set ล่ะครับอาจารย์เหนื่อยแย่เลย ก็เราเคยทำอะไรที่เกี่ยวกับ associative เอาไว้บ้างจำได้ปะเดี๋ยวอาจารย์วิ่งไปดู associative ให้ดูในอันแรกนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นที่เราเคยทำ associative แล้วอาจารย์บอกเองว่าเช็คยากก็เริ่มจากตัวอย่างนี้เลย เนี่ยก็กว่าจะได้ associative มาก็นานทีเดียว ถูกไหมครับ associative ที่เช็คยากจะมีอันหนึ่งใน matrix นะครับ ใน matrix เนี่ยอาจารย์ต้องปูข้อ A ข้อ B ข้อ C ให้เองเพื่อไปเช็คข้อนี้ในกรณี infinite set เพราะฉะนั้นเนี่ยการเช็ค associative ไม่ใช่ของง่ายนะครับ การเช็ค associative เนี่ยไม่ใช่ของง่าย จะเป็นของที่ต้องวางแผนในการทำงานพอควรนะครับ หรือว่าถ้าเกิดต้องแจงเคสก็จะต้องแจงเคสค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างข้อนี้เขาถามว่ามันเป็น semigroup ไหม ก็คือต้องเช็ค associative ถูกไหมก็คือตรงนี้ต้องเช็ค associative ถ้าเกิดเองอยากจะเช็ค associative เนี่ย เองก็สุ่มดูก่อน คือจริงๆแล้วมันมีอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกคือทำทุกเคสมันคือ 54 เคส ถูกปะก็คือเหนื่อยตาย เองก็ลองสุ่มดูอาจารย์ไหนลองเอาปกติมนุษย์ A star B star C นะครับ A star B star C เนี่ยก็ B star C ได้ล่ะ B star C ได้ A ก็จะเป็น A star A ใช่ไหมครับ A star A ได้ A อันนี้ก็โอเคอยู่นะอาจารย์ไม่ตาย ถัดมาก็หา A star B star C ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น A star B ได้ละ A star B ได้อะไรนะ A star B ได้ B ใช่ป่ะ แล้วก็ star A B star A ได้อะไร เดี๋ยวนะ A star B เดี๋ยวนะ A star B ได้ B ใช่ไหมครับ แล้วก็อ๋อขอโทษ B star C B star C B star C อ้าวจาน B star C มันได้ A ว่ะ อันนี้ bad luck นะครับ อันนี้เกิดความโชคร้ายมันเท่าว่ะจานเท่าแปลว่าต้องทำต่อ ถูกป่ะ ก็จะเกิดโชคร้ายไปเรื่อยๆ ครบ 54 ตัวหรือ 27 คู่ก็เสร็จจ้ะไม่มีใครตายนะ แต่ก็คงไม่ได้โชคร้ายขนาดนั้นนะครับอ่ะมันจะมีคู่หนึ่งที่โอเคอยู่ เอาครูบอกเลยนะ ก็เองต้องเลือกมาเหมาะๆก็คือคุณพี่ B star B star C B star C ได้ละ B star C ได้ A ใช่ไหมก็จะเป็น B star A B star A ได้ B นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ได้ B ต่อมาอาจารย์เอา B star B star C นะครับ ไอ้ B star B ตัวนี้ B B ได้ C ใช่ไหมครับ แล้วก็ C star C โอเคนะ C star C ได้ A นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้2ตัวนี้ไม่เท่ากันนะครับ ไอ้2ตัวนี้ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่ามันไม่เป็น semigroup นะครับ เพราะฉะนั้น not associative โอเคนะครับ ก็จะไม่เป็น semigroup โอเคนะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัว star ตัวนี้นะครับ ก็ได้ binary operation หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ได้ไอตัวนี้ออกมา เราใช้ตัวนี้ก็คือตัว slash ast นะก็ที่มันแปลว่าเครื่องหมายดอกจันใช่ไหม asterisk เนี่ย นะครับคือไอตัว ast ตัวนี้มันก็คือมาจาก aster ที่แปลว่าดาวนะครับ aster ตัวนี้แปลว่า star นะครับ แปลว่าดาวนะครับ aster ที่แปลว่าดาวนะครับ แล้วเครื่องหมายก็คือเครื่องหมาย asterisk ก็คือเครื่องหมายดอกจันที่เราเรียกมันนะครับ โอเคนะ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็น bad star นะครับ ภาษารากศัพท์ใช่ไหมก็คือ disaster ไอตัวนี้ก็แปลว่า bad star อันนี้ก็แปลว่าความหายนะ นะครับ เพราะฉะนั้นวิชานี้เนี่ยก็เรียนเรียนไปเรื่อยๆนะครับ เรียนเรียนไปเรื่อยๆ จาก asterisk aster มันก็จะมี dis อยู่ข้างหน้านะครับ มันจะ เยอะขึ้นยากขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็น disaster ในที่สุดนะครับ ระวังนะครับ วิชานี้ไม่ได้ง่ายนักหรอก ถึงมันจะน่ารักน่ารักอย่างนี้ก็ตามนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจตั้งใจนะครับ แล้วจริงๆแล้วอย่างข้อนี้ อย่างที่เราเห็นกัน คือถ้าเกิดมัน lucky แบบนี้ คือมันออกมาเท่ากันไปเรื่อยๆ แล้วแม่งกว่าจะได้คู่สุดท้ายขึ้นมา คือหนูงมไปครบ 52 ตัวแล้วอาจารย์เสือกคู่สุดท้ายไม่เท่าอะไรเงี้ย หนูอย่างนั้นเรียกซวย ก็อย่างเงี้ยก็ซวยไปนะครับ ก็ช่วยไม่ได้ โอเคนะ อ่ะ ถัดมานะครับ ไอ้ตรงที่เราเรียน associative เนี่ย เมื่อกี้อาจารย์ก็บอกไว้แล้ว ถ้าเกิดมันเป็น semi group ก็คือมัน associative เนี่ย เราจะสามารถละเครื่องหมายวงเล็บได้นะครับ เขาก็บอกว่า any bracketing of x1 ถึง xn เนี่ย give the same product so we can write ตัวนี้ก็คือโดยไม่ต้องคำนึงถึงการใส่วงเล็บเลยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องคำนึงถึงการใส่วงเล็บเลยนะครับเอาเข้ากระบาลไปอย่างนั้นนะ ถ้าเกิดมันมีสมบัติ associative สิ่งที่เราจะได้ก็คือมันไม่ต้องคำนึงถึงการใส่วงเล็บนะครับ เข้ากระบาลแล้วนะ จดจดจดไป แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเราสามารถเขียน power ได้นะครับ ก็คือ a ยกกำลัง m เนี่ย ก็จะเป็น a star a star a ทั้งหมด a ตัวนะไอ้ขอโทษทั้งหมด m ตัวนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นได้แบบนี้ในกรณีที่มันเป็น semi group นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่อยู่ในกระบาลคืออะไร สิ่งที่อยู่ในกระบาลคือเรารู้ว่า semigroup เป็น operation กับสมบัติที่ basic ที่สุดที่ operation ควรจะมีนะครับ ก็คือเป็นสมบัติ associative สมบัติ associative เนี่ยมันดีตรงที่สามารถละการเขียนวงเล็บได้สำหรับ binary operation ซึ่งโดยปกติแล้ว binary operation ที่ควรเขียน ควรจะเขียนวงเล็บจับคู่ให้มันเสมอ ยกเว้น binary operation ที่มีสมบัติ associative จะละวงเล็บได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคลิปแรกที่เกี่ยวกับ semigroup นะครับ โอเคนะครับ